Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจน Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมมีข้อมูลนะครับผมที่จะมีการบอกว่าแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับจะมาใน patch 5.2 นี้ ซึ่งขอบอกเลยว่าแต่ละตัวนั้นเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยแหละครับ โดยแชมเปี้ยนที่มาใน patch 5.2 นั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับหากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ ใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าแชมเปี้ยนตัวไหนบ้างที่จะมาใน patch 5.2 นี้นะครับซึ่งตัวของ patch 5.2 นี้นะครับผมจะมาในวันที่ 18 กรกฎาคมที่ถึงนี้นั่นเองนะครับซึ่งขอบอกเลยว่าแชมเปี้ยนแต่ละตัวที่มานั้นน่าเล่นมากๆเลยทีเดียว โดยแชมเปี้ยนที่จะมานะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกครับนั่นก็คือ Mordekaiser ครับ Mordekaiser นะครับผมหรือว่าขุนศึกเหล็กผู้หวนคืน ซึ่งตัวของ Mordekaiser นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนประเภท fighter นะฮะที่มีความยากในการเล่นระดับปานกลางนะครับผมเล่นไม่ยากนะกำลังโอเคเลย ซึ่งความเก่งเจ๋งนะครับสำหรับตัวของ Mordekaiser นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งป่า และก็ในตำแหน่งเลน Baron ซึ่งหลักๆแล้วนะครับผม Mordekaiser เนี่ยจะมีความเก่งในการทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องจาก passive หลังจากที่มีการ rework มายืนเลนได้แข็งแกร่งมากๆ trade แต่ละครั้งเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งสู้ยิ่งเจ็บนะครับ ดังนั้นนะครับผมใครนะครับที่ชอบเล่นแชมเปี้ยนที่สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง fight นัวๆทำ damage เวท อึดถึกแรง และมี skill damage ในการลากศัตรูไปที่อื่นเนี่ยบอกเลยว่าตัวของ Mordekaiser นั้นเก่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆดีกว่านะครับว่า Mordekaiser ทำอะไรได้บ้างนะครับ skill passive ครับ Darkness Rise ครับ Mordekaiser จะได้รับออร่าความเสียหายรอบตัว และความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่ม หลังจากทำการโจมตีหรือใช้ skill โดนแชมเปี้ยนหรือว่าสัตว์ป่าครบ 3 ครั้งนั่นเองนะครับเรียกเลยว่า skill นี้นะครับยิ่งใครต่อสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจ็บไปเรื่อยๆเลยนะถึงเป็นเหตุผลว่าตัวของ Mordekaiser นั้นเป็นตัวที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องมากๆเลยล่ะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ Obliterate Mordekaiser นะครับจะทำการทุบพื้นด้วยกระบองของเขานะฮะแล้วก็สร้างความเสียหาย กับศัตรูที่โดนนะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเมื่อโดนศัตรูตัวเดียวนั่นเองครับก็นี่แหละครับผมศัตรูตัวไหนนะครับผมที่จะมาแหย่มกับตัวของ Mordekaiser โดนทุบทีหน้าหายแน่นอนครับสกิลที่2ครับ Indestructible Mordekaiser นะครับจะกักเก็บความเสียหายที่ทำการสร้างนะครับหรือว่าได้รับเพื่อสร้างโล่ป้องกันนะครับสามารถกลืนกินโล่เพื่อฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับทำให้การ trade นะครับผมตัวของ Mordekaiser นั้นจะได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนะสู้ๆไปหรือทำ damage ไปเรื่อยเนี่ยก็ได้รับฮิวมากยิ่งขึ้นนั่นเองสกิลที่3ครับ Death Grab ครับ Mordekaiser จะทำการดึงศัตรูทั้งหมดเข้ามาในพื้นที่ก็ย่นระยะศัตรูให้เข้ามาได้ใกล้นั่นเองนะครับเป็นสกิล CC ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว และสกิล ultimate อันสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าเป็นสกิลที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับผมใครโดนเข้าไปเนี่ยรับรองว่า Welcome to Brazil อย่างแน่นอนกับ Realm of Death ครับ Mordekaiser นะครับจะทำการลากเหยื่อของเขาไปยังอีกมิตินะครับโดยทำการขโมยสัดส่วนค่าพลังของศัตรูมา หากเขาสามารถสังหารศัตรูได้สำเร็จนะครับจะเก็บค่าพลังนั้นไว้จนกว่าเหยื่อจะเกิดใหม่นั่นเองนะครับเรียกเลยว่า Welcome to Brazil จริงๆนะเพราะว่าสกิลนี้นะครับจะทำการสร้างพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้นะแล้วก็ทำการ 1-1 กับศัตรูที่ทำการเลือกนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้นะครับจะทำให้ตัวของ Mordekaiser นั้นแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวและส่วนมากคนที่โดน Welcome to Brazil เนี่ยก็จะไม่รอดนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของ Mordekaiser นั้นจะดูด stat แล้วก็เก่งขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวแรกผ่านไปครับตัวที่2ครับคือตัวของ LISSANDRA LISSANDRA นะครับผมหรือว่าแม่มดน้ำแข็งนะครับเป็นแชมเปี้ยนประเภท mage นะฮะที่เล่นได้ทั้งเลนกลางนะครับผมบางคนก็อาจจะเอาไปเล่นบนบ้างแล้วแต่ meta นะครับแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นเลนกลางซะส่วนใหญ่เป็นตัวเวทที่เล่นได้ด้วยระดับความยากระดับปานกลางนะครับไม่ยากเกินไปนั่นเองนะซึ่งตัวของ LISSANDRA นะครับผมมีความเก่งกาจในเรื่องของการทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องทำการหยุดศัตรู1ตัวให้แข็งหายไปเลย แล้วก็จังหวะ teamfight เนี่ยตัวของ LISSANDRA นั้นน่ากลัวสุดๆเลยทีเดียวครับใครนะครับที่ชอบทำ damage ต่อเนื่องเรื่อยๆใน teamfight มีประโยชน์ แล้วก็ยืนเลนได้ค่อนข้างดีเนี่ยตัวของ LISSANDRA เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยละครับมาดูสกิลกันดีกว่านะครับสกิลนะครับผมเริ่มต้นที่ passive ครับกับ Iceborne Subjugation เมื่อแชมเปี้ยนศัตรูตายใกล้ LISSANDRA นะครับพวกเขาจะกลายเป็นธาตุน้ำแข็งครับแล้วธาตุน้ำแข็งจะทำการ slow ศัตรูที่อยู่ใกล้และหลังจากนั้นนะครับผมเวลาผ่านไปเล็กน้อยน้ำแข็งจะแตกกระจายออกและความเยือกเย็นจะสร้างความเสียหายเวทกับเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงนั่นเองครับก็เอาง่ายๆนะครับว่าใน teamfight ถ้ามีตัวไหนเนี่ยล้มขึ้นมานะครับจะทำให้ตัวของแชมเปี้ยนตัวนั้นเนี่ยกลายเป็นวิญญาณนะครับแล้วก็ทำ damage ใส่แชมเปี้ยนที่อยู่รอบใน teamfight ด้วยบอกเลยว่าสกิลนี้นะครับผมเห็นอย่างนี้แรงนะครับสกิลที่1ครับ Ice Shard ครับทำการปล่อยหอกน้ำแข็งออกไปนะครับซึ่งมันจะแตกออกเมื่อกระทบกับศัตรูหอกน้ำแข็งนะครับจะสร้างความเสียหายเวทพร้อมทั้ง slow ศัตรูที่โดนส่วนเศษน้ำแข็งที่ผ่านเป้าหมายไปนะครับผมจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูตัวอื่นด้วยนะครับก็สกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลหากินเลยนะสำหรับตัวของ LISSANDRA นะครับเพราะว่าสามารถต่อศัตรูในเลนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับผมที่อยากยืนเลนแข็งๆต่อศัตรูเรื่อยๆเนี่ยสกิลนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสกิลที่2ครับ Ring of Frost ครับแช่แข็งศัตรูรอบข้างด้วยพลังน้ำแข็งสร้างความเสียหายเวทพร้อมทั้งทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้ครับเป็นสกิลที่เรียกได้เลยว่าใช้ combo กับสกิล3ได้ดีมากๆนะครับผมเพราะว่าจะทำการสร้าง damage แล้วก็ล็อกขาศัตรูไม่ให้ทำการเคลื่อนที่ได้ซึ่งสามารถทำให้ตัวของป่านั้น gank ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเป็นสกิลที่ดีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็สกิลที่3นะครับผม Glacial Path LISSANDRA นะครับจะทำการปล่อยกรงเล็บน้ำแข็งออกไปนะครับสร้างความเสียหายเวทให้ศัตรู ถ้าเกิดว่าทำการกดใช้สกิลนี้ครั้งนะจะทำให้ LISSANDRA นะครับ teleport ไปยังตำแหน่งของกรงเล็บน้ำแข็งครับก็สกิลนี้นะครับผมสามารถใช้ในการหนีหรือทำการเปิดศัตรูก็ได้นะครับผมเพราะว่าสกิลนี้นะครับเป็นสกิลในการเคลื่อนที่สำหรับตัวของ LISSANDRA นั่นเองนะครับใช้กับ combo สกิล2ก็ได้หรือเข้าไปแล้วกด ulti ใส่เลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สกิล ultimate นะครับ Frozen Tomb ครับหากใช้ใส่แชมเปี้ยนศัตรูนะครับจะทำให้เป้าหมายถูกแช่แข็งครับส่งผลให้ถูก stun และหากใช้ใส่ตัวของ LISSANDRA เองนะครับจะทำการหุ้มร่างตัวเองไว้กับน้ำแข็งแห่งความมืดทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเองไปพร้อมกับส่งผลให้ตัวเองเป็นอมตะนะครับและไม่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูชั่วคราวแล้วน้ำแข็งที่อยู่กับความมืดจะแผ่กระจายออกจากเป้าหมายทำให้ศัตรูที่อยู่รอบเป้าหมายโดนความเสียหายเวทพร้อมทั้งโดน slow ด้วยแหละครับถือว่าเป็นสกิลจับตายที่ดีมากนะครับผมเพราะว่าสกิลนี้เนี่ยสามารถใช้กับตัวเองได้นะครับเพื่อทำการเอาตัวรอดใน fight และ slow ศัตรูหรือว่าจะจับตายศัตรูทำให้เพื่อนสามารถไปรุมสกรัมใส่ตัวที่โดน Frozen Tomb หรือตัว ultimate นี้เข้าไปนั่นเองนะเรียกได้เลยว่าตัวของ LISSANDRA นั้นมีประโยชน์ใน teamfight มากๆเลยนั่นเองนะครับและแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายนะครับผมที่จะเพิ่มเข้ามาใน patch 5.2 นะครับนั่นก็คือตัวของ milio ดวงไฟอันอ่อนโยนครับตัวของ milio นะครับเป็นแชมเปี้ยนประเภท support นะครับผมซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่น support ได้โหดมากๆเพราะสกิลแต่อย่างนะครับผมสามารถที่จะทำการผลักศัตรูออกไปได้ล้าง CC และมีประโยชน์ในการที่จะเลี้ยงเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยล่ะครับดังนั้น milio นะครับผมถือว่าเป็น support ตัวใหม่ที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวใครนะครับผมที่ชอบเล่นแชมเปี้ยน support ที่เลี้ยงเพื่อนร่วมทีมเก่งๆบอกเลยว่า milio ตอบโจทย์แน่นอนครับมาดูที่สกิลเลยดีกว่าครับสกิลของตัว milio นะครับเริ่มต้นที่ passive ครับ Fire Up สกิลต่างๆของ milio นะครับจะเสริมพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมเมื่อสัมผัสโดนทำให้ความเสียหายครั้งถัดไปของพวกเขานะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมและเผาเป้าหมายด้วยครับเรียกก็เลยว่า buff ให้เพื่อน ADC นั้นเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองสกิลที่1ครับ Ultra Mega Fire Kick แต่ลูกบอลที่จะกระแทกศัตรูออกไปบอลนี้นะครับผมจะทำการกระดอนขึ้นและร่วงใส่ศัตรูตัวดังกล่าวสร้างความเสียหายรวมถึง slow ศัตรูในระยะสกิลนี้นะครับผมเหมือนกับว่าจะเป็นการทำให้ศัตรูนั้นผลักไปเฉยๆใช่ไหมล่ะครับแต่จริงๆแล้วนะครับสกิลนี้เป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆในการต้านศัตรูที่จะพุ่งเข้าหาอย่างเช่นตัวของเทรสที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา hook โดนแล้วพุ่งเข้าไปเนี่ยตัวของ milio สามารถทำการใช้สกิลนี้เตะกลับทำให้ไม่สามารถพุ่งมาหาได้นั่นเองนะครับเรียกเลยว่าเป็นสกิลขัด CC ที่ดีมากๆเลยทีเดียวสกิลที่2ครับ Cozy Campfire สร้างพื้นที่เสริมพลังที่จะ heal เพื่อนร่วมทีมและเพิ่มระยะการโจมตีให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้ในระยะพื้นที่สกิลพื้นที่นี้นะครับผมจะติดตามเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้จุดแรกที่สุดนั่นเองนะครับก็ง่ายๆนะครับผมว่าจะเพิ่มระยะการโจมตีไม่พอยังเพิ่มผล heal เข้าไปอีกเรียกก็เลยว่า buff กันยับยับเลยทีเดียวสำหรับสกิลนี้นะครับสกิลที่3ครับ Warm Hug milio นะครับจะทำการขว้างโล่ไปให้พันธมิตรพร้อมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับพันธมิตรคนดังกล่าวชั่วขณะสกิลนี้มี2ชาร์จสกิลนี้ง่ายๆนะครับผมก็เพิ่มโล่แล้วก็วิ่งไวแค่นั้นเลยครับแต่สกิลนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าสามารถใช้ได้ติดๆกันภายใน2ครั้งทีเดียวแสดงว่าสามารถใช้ได้กับเพื่อนเราหรือว่ากับคนที่มา gank lane เราก็ได้เหมือนกันนะครับวิ่งไวด้วยแถมมีเกราะด้วยพื้นฐานมากๆแต่มีประโยชน์สุดๆเลยทีเดียวแล้วก็สกิล ultimate นะครับ Breath of Life milio นะครับทำการปลดปล่อยคลื่นเปลวเพลิงแห่งการรักษาที่จะทำการ heal และลบเอฟเฟกต์ CC ออกจากพื้นที่ร่วมทีมที่อยู่ในระยะสกิลนี้นะครับถือว่าเป็นสกิลที่น่ากลัวมากๆสำหรับตัวของ milio นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ศัตรูนะทำการใช้ CC อย่างน่ากลัวนะครับตัว milio นะครับจะทำการล้าง CC แบบหมู่ใช่ครับล้าง CC แบบหมู่และทำการ heal เลือดขึ้นมาเลยล่ะครับ เรียกได้เลยว่าไม่ว่าจะโดนเปิดแค่ไหนก็ตามนะครับ Milio ก็สามารถแก้เกมจากฝ่ายที่รับโดนเปิดก่อนกลายเป็นฝ่ายที่สามารถสวนกลับ fight ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับและนี่นะครับผมก็คือแชมเปี้ยน 3 ตัวนะครับที่จะมาใน patch 5.2 นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางโชว์ด้วยนะโดยแชมเปี้ยน 3 ตัวนี้นะครับผมจะเริ่มเปิดตัวนะครับในวันที่ 18 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นเองโดยจะมีตัวไหนถูกเปิดตัวมาก่อนนั้นเดี๋ยวเรารอดูหน้างานนะครับตอนนี้ยังไม่มีประกาศนะและเพื่อนล่ะครับคิดยังไงกับ 3 แชมเปี้ยนนี้ที่จะมาใน patch 5.2 ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru ครูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า